สุพรรณครับน้ำเงินก็คือ ข้าวสวยหิมาลายยิมครับ น้องสุครับนักชกในวัยสิบเก้าปีนะครับ มีชื่อจริงว่านางสาวสุฟ้าธรณีแสง สูงห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตร ชกมายี่สิบสองครั้งชนะสิบสามแพ้สี่เสมอสาม สามไฟหลังครับมีชนะขวัญข้าวพอเมืองเพชร ชนะคะแนนวีวี สิทธิ์ชานสิงห์ และก็มาชนะคะแนนเพชรเงินทองมกรุงเทพธนบุรี ส่วนน้ำเงินครับข้าวสวยหิมาลายิมครับ นางสาวโสธิตาสิทธิชัยครับ อายุสิบหกปีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรสิบแปดครั้งชนะสิบเอ็ดแพ้เจ็ด ฟอร์มสามไฟหลังแพ้จุมเหลียดเพชรสี่หมื่นครับที่เวทีมวยรังสิต ชนะวีวีมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่เวทีมวยรังสิต และก็เดินทางไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นครับ แพ้ทานากะครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับ นี่คือฟอร์มหลังของข้าวสวยหิมาลายิมครับ น้องสุมกชสุพรรณหันกับข้าวสวยหิมาลายิมครับเป็นในแบบมวยหญิง ห้ายกยกละสองนาทีพักสองนาที เราใช้กรรมการสุภาพสตรีนะครับ บุญยอ่อนเพ่งวึก นี่เป็นลีลาการไหว้ครูด้วยท่วงท่าอันสวยงามนะครับของมวยคู่ที่สองในรูปแบบของมวยหญิง ภาพตัดไปที่คุณสามารถแข็งควงนะครับ กองเชียร์ระดับชาตินะครับซึ่งมาสร้างสีสันในวันนี้ น้องสุมกชสุพรรณครับเจอกับข้าวสวยหิมาลายิมนี่ถือว่าเป็นมวยหญิง ผลงานการประกบคู่ของคุณเล็กพอเมืองเพชร ถือว่าเป็นมวยหญิงที่ถูกคู่ครับคนดูก็ถูกใจครับนี่คือข้าวสวย ข้าวสวยนี่ฟอร์มหลังไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วนะครับ แพ้กับทานากะ ส่วนก่อนหน้านั้นชนะวีวีมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับที่เวทีมวยรังสิต ไหว้ครูเสร็จไปที่เรียบร้อยเลยครับสำหรับนักชกฝ่ายแดง น้องสุมกชสุพรรณครับ ส่วนข้าวสวยกำลังโชว์ การไหว้ครู สาวน้อยปะแป้ง คู่สอง น้องสุกับข้าวสวย เอาละครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับบุญยออนเพ็งวึก นี่เป็นหนึ่งในกรรมการระดับแนวหน้าของเมืองไทยนะครับผ่านการอบรมของสมาคมกีฬามวยอาชีพแห่งประเทศไทยครับ ที่รับรองโดย สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ อานันเล็กลูกมีนบุรีนะครับ เป็นผู้ดูแลการฟิตซ้อมให้กับทางข้าวสวยหิมาลายิมครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยชอโคยุฮะอีซุซุครับ วันนี้บรรยากาศคึกคักเลยครับมวยหญิง ห้ายกยกละสองนาทีครับพักสอง ตามกติกาของพรบมวยทุกประการ เวลาก็จะผ่านไปเร็วนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับยกที่หนึ่ง ราวัน น้องสุมกชสุพรรณครับเจอกับข้าวสวยหิมาลายิม สี่สิบหกกิโลกรัม เดินทันทีครับข้าวสวย น้องสุ เป็นมวยถนัดซ้ายนะครับกาดขวาออก ออกได้ออกเลยครับไม่ต้องรอครับเวลามันผ่านไปเร็วครับแทงเข่าซ้ายตีเข่าขวา ตี เอาละครับกดมาได้น็อกได้น็อกเลยครับโชว์ผลงาน บันทึกเอาไว้ในสถิตินะครับ และก็มีโอกาสที่จะเป็นตัวยืนครับในการชกไฟต์ต่อไปด้วย ขยับขยับเข้าหาครับ น้องสุน้องสุมกชสุพรรณครับ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ สุพรรณบุรีครับส่งเข้าประกวด ขวาอุ้ยลูกนี้ครับซ้ายก่อนครับนี่มาซ้ายครับ แม่ดักจังหวะได้สวยครับน้องสุ น้องสุในประเภทเตะซ้ายต่อยซ้าย หลักเหลี่ยมมวยดีครับ ดึงจังหวะมาซ้ายได้แหม ไม่ขึ้นครับ ขยับ อยู่ที่ว่าขวากับซ้ายใครจะถึงก่อน ขวาซ้าย แหม่แข้งซ้ายสวยครับ มวยซ้ายนี่ก็เป็นมวยที่ต่อยยากนะครับ ข้าวสวยข้าวสวย ข้าวสวยเดินโอ้ยโดนหมัด แม่ร่วงลงไปเลยครับ ข้าวสวยจะเป็นข้าวบูดหรือเปล่า ขวาวืด น้องสุ บังบัง รอจังหวะคืนด้วยซ้ายครับ ซ้ายแหมโอ้ยหมัดซ้ายทีหนึ่ง โอ้โหนี่น้องสุ เริ่มต้นได้สวยงามมากครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายสวยครับจิ้มซ้ายหนึ่งที ลูกนี้ชัดเลยครับก่อนจาก ดูภาพช้ากันนะครับ วันนี้เวทีมวยครับได้รับการสนับสนุนจากท็อปคิงครับโดยคุณ นฤทธิ์ว่องประเสริฐการ ริงเกอร์ของเราครับชูป้ายบอกยกยกสองกำลังจะเริ่มขึ้น ยกสองชกสองพักสองกติกาของมวยหญิงนะครับ แหมดูครับดูผลงานของนางฟ้าสมองกลครับ วันนี้ ออกเหลี่ยมออกลีลาสวยเลยครับ ส่วน ข้าวสวยครับสวยประหารครับ ยังทำอะไรไม่ถนัด เริ่มจะเครียดแล้วครับทีมงานของข้าวสวย เพราะว่ายังจับจังหวะไม่ได้นะครับ เดินเข้าไปนี่โดนข้างซ้ายก่อนครับนี่ พยายามจะสืบซ้ายให้ลึกออกแข้งขวาเอาแล้วครับขวาได้มา เบียดในตี อ่าวงในเริ่มเห็นเริ่มเห็นตีตีตี แหมเอาแล้วครับ วงนอกเป็นของน้องสุ วงในเป็นของข้าวสวย ข้าวสวยมุมน้ำเงินครับ เห็นชัดนะครับว่า คนหนึ่งได้นอกอีกคนหนึ่งได้ในครับ ขวาโดนซ้าย จิ้มหมัดซ้าย อืมดูครับ ต้องฝ่าแข้งซ้ายเข้าไปก่อนโดนแข้งซ้ายเที่หุย โดนซ้ายเยอะครับโดนทั้งบน โอ้โหดูเทต้นขา เนี่ยเอาละครับข้าวสวย ข้าวสวยเดินช้าครับ เดินช้านี่ เข้าร่องครับโอ้โหโดนดีแล้วครับ แม่แต่ละเม็ดแต่ละดอก ออกไปนี่เนื้อเนื้อเน้นเน้นเอ้า เห็นชัดเลยนะครับว่าพอวงในแล้วข้าวสวย คีบมาตีสวยครับ ได้นอกแต่ว่าเสียในครับน้องสุ ชายสองหญิงสามชายสี่หญิงห้าชายหก สลับกันคู่ แล้วก็คู่ไปเป็นผู้ชาย นี่ครับ ฉายาของ เธอก็คือนางฟ้าสมองกลนะครับ นักชกจากมกชสุพรรณครับในวัยสิบเก้าปี ฟอร์มสามฟอร์มหลังของน้องสุนี่ต้องถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ชนะขวัญข้าวมาครับแล้วมาชนะวีวี่มาชนะเพชรเงินทองครับ ชนะมวยดีๆระดับแถวหน้ามาทั้งสิ้นเลยนะครับ โดยชนะการ ไฟที่เอาชนะขวัญข้าวนี่ต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะขวัญข้าวนั้นถือว่า เป็นนักชกประเภทแรมโบ้หญิงครับ แต่ว่าน้องสุก็เอาชนะมาแล้ว แต่อย่างหนึ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าวงในครับคนนี้ครับข้าวสวย วงนอกดูสู้ไม่ได้แต่ว่าวงในครับ พอเข้าวงในแล้วขี้มาตีได้สวยครับ นักชกในวัยสิบหกปีครับ ข้าวสวยหิมาลายิม ยกที่สามครับ รายการมวยนัดพิเศษ World Muay Thai Championship Thailand ครับจากสนามมวยธูปะเตมี โอ้ยแข้งซ้ายครับ จิ้มซ้าย แม่ การมวยแบบนี้ครับดูครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเอาแต่วงในนี่ไม่ชอบในครับเห็นชัดครับน้องสุ ข้าวสวยต้องพยายามจะลุยเบียดในครับวงใน แข้งขวามาอีก ซ้าย จิ้มออกซ้ายข้างนิดนึง ไม่ปะทะด้วยครับ พยายามจะ โอ้ย แม่ เตะแบบเตะแบบมีแรงเหวี่ยงจากสะโพกครับน้องสุ มาครับไป ข้าวสวยหยุดนะครับโดนแข้งซ้ายไปเยอะ เอาวืด วืดเดี๋ยวโดนครับโดนโดนครับวืดเป็นโดน แข้งซ้ายครับ ออกได้เรื่อยๆครับน้องสุ จิ้มซ้ายโอ้ยนี่ครับ เตะแบบเก็บเสียงเลยครับน้องสุ จิ้มซ้ายทีหนึ่งนี่ครับเอาละครับเริ่มเน้นเอาเตะซ้าย ดึง แข้งซ้ายเธอนี่ต้องบอกว่าเป็นธรรมชาติเลยครับน้องสุ ดึงแล้วโอ้ยหมัดซ้ายตามมาทีหนึ่ง แม่เรียกว่าไปแต่ละดอกนี่โอ้ยแต่ว่าวงในนี่นะครับอ้าว แม่ได้กันคนละอย่างครับ วงนอกเป็นของแดงครับ วงในเป็นของน้ำเงินครับหมดยกที่สาม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เป็นไงคุณพิเชษฐ์ลิงเกินบนเวที
แม่วันนี้ สองสาวของเรานะครับ
ค่ะ
ไม่ยอมบอกชื่อเสียงเรียงนามซะด้วยนะครับ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ครับ
ใครอยากรู้เดี๋ยวไปถามกันเอง
นี่นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่บริเวณสนามมวยทูปเตมีครับสนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศถือว่าคึกคักทีเดียวครับวันนี้
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในเวทีนี่คนดูนี่แน่นมากนะคุณพิเชษนะ
ครับใช้ได้เลยครับ
ค่ะค่ะ
ก
ก็มากันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
็ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ๆนะครับ
ค่ะ
ในโลกโซเชียลถือว่ามีแฟนคลับเยอะนะครับจะตามมาเชียร์กันน้องสุนี่น่าจับตามองนะครับชนะมาสามไฟต์รวดชนะมวยดีๆมาด้วยส่วนข้าวสวยก็ได้วงในนะครับวงนอกนั้นเสียเปรียบฉะนั้นในช่วงพักยกทีมงานบอก
ค่ะ
เดินให้สุดครับเดินให้สุดลุยให้ถึงตัวครับ
เพราะว่าแม่ปูปอกอบเกื้อนี่ทั้งทีมงานนะไปเชียร์กันแน่นเลยตรงนั้นนะคะมุมน้ำเงิน
เดินครับเอาละ ตามใบสั่งครับ ตามใบสั่งของเจ๊ปูปอกอบเกลือ ตีตีตี คือ วงนอกนะเสียเปรียบแน่นะครับต้องลุยให้ถึงตัวครับเอาแล้วครับถ้าอย่างนี้ได้ครับตี
บอกให้เดินเร็วๆเดินเร็วๆอ่าข้าวสวยเดินเร็วๆเดินเร็วๆนะที่มุมโอ้โหเร็วเร็วเร็วเอาให้ทันให้ทัน
<laughs> เอาละครับจะทันหรือไม่ทันครับ ซ้ายครับนี่ครับ พอหลวมปั๊บโดนทันทีโอ้ แม่แต่ว่าพอวงในนี่ คีบตีดีครับ
เวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดไปหน่อย
เรียกว่า footwork สปริงขายังดีครับน้องสุ เอาแล้วครับ นี่ครับแสดงว่าต้องผ่านการฟิตซ้อมมาอย่างดีเยี่ยมเลยครับน้องสุ footwork ยังดีอยู่ครับแล้วก็จิ้มซ้ายครับออกข้าง
พี่ๆก็บอกเร็ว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 เขาเจ็บแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตามไล่ถลุงกันไปเลยทีเดียวนะคะ น้องสุนี่ถอยถอยตั้งรับ ข้าวสวยเอาไงเอาตามเข้าไปโอ้ขอหน่อยขอหน่อยอย่าห่างสิเออห่างทำไม จะตามโอ้โหแจกแข้งนี้เลยอ่าโอ้โหเข้าในเอาเหนียวเหนียวมาโอ้โหสะบัดออกไปได้
พยายามจะคีบคอมากระทุ้งเข่าให้จังหนับซะหน่อย ซ้าย แหมครับ ข้าวสวยนี่ก็ตอนนี้เริ่มจะลาครับเพราะว่าตามไม่ทันครับ โอ้น้องสุเร็วเหลือเกินครับเร็วเหลือเกิน ดูภาพช้ากันนะครับ จังหวะจังหวะดึงดึงแล้วคืนด้วยซ้ายครับ แม่น้องสุนี่ถ้าหากว่าไปปรับในเรื่องของวงในนะครับ อย่าไปถอดหัวง่ายๆนี่อนาคตสดใสเหลือเกินนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่ฝีมือดีครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายดี แต่พอโดนวงในปั๊บทีเธอจะถอดหัวนะครับ ถอดหัวนี่มวยในยุคใหม่ก็บอกว่าไม่สู้ในครับไม่สู้เข่า
อ๋อ <laughs> เออ คุณพิเชษนี่มีศัพท์นะ แล้วคนรุ่นใหม่จะได้ได้ใช้เลยว่ายังไงนะคะสำหรับคนในวงการมวยนะคะ มาแล้วลิงเกิน โอ้โห สาวสวย เอวบางร่างเล็ก สร้างสีสันนะน้อง น้องอ่ะโอ้เอาปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อยค่ะ อ่ามาสร้างสีสันในเวทีให้กับนะคะ อ่าโอ้โห เสียงนี่โอ้โห เอ่อต้องขอบคุณนะคะสำหรับลิงเกินที่มาสร้างสีสันให้สำหรับศึกนี้เลยทีเดียวค่ะ
ดูครับ อีกสองนาทีครับยกสุดท้าย
ค่ะนักมวยทางด้านมุมแดงก็คือน้องสุนะคะนกชสุพรรณ น้ำเงินก็คือข้าวสวยหิมาลายิมค่ะ
อืมเอาละครับตีครับโอ้ยนี่ครับแม่ คู่นี้อย่างที่เรียนไว้ครับต้องบอกว่าได้อย่างเสียอย่างครับ ได้อย่างเสียอย่าง น้องสุได้นอก ข้าวสวยได้ในครับปูปูลุยเอาไม่ถึง ตีอีกทีนึง โอ้โหโดนจิ้มซ้ายครับ แม่น้องสุนี่แข้งซ้ายจัดมากครับเธอ โอ้ยโดนหมัดซ้ายอ่าล็อกล็อก กำแพงหน้าไว้ ออกข้างๆนะครับไม่ปะทะตรงๆ ครับ ข้าวสวยเดินช้าก็พอดีนะครับโดยแข้งซ้ายพอดี โอ้เรียกว่าวิ่งเข้าใส่ครับเตะผิดอีกเอ้า แม่มันจับจังหวะยากเหลือเกินครับเพราะว่าความเร็วของน้องสุ ปีกองเชิด ตีอ้าวตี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 เอ้า เร่งครับในช่วงปลายยก
เฮ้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 
เข้า มามาข้าวสวยตุย
โอ้ โห
มีใบรายการคู่อื่นปะ ปีกองเชิดครับแม่ปลายยก เรี่ยวแรงเริ่มจะถดถอยครับ โอ้โห ซ้ายอีกแล้วครับแน่นี่ครับ อ้าวกระโดดเข้าลอยอ้าวนี่ครับ เอาแล้วครับครบ ห้ายกเรียบร้อยครับ แม่กองเชียร์ เอฟ ซี เพียบเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นคะแนนกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ กรรมการรับใบคะแนน แล้วก็ชูมือให้
ผู้ชนะ มุมแดง